มีที่ดินมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์นะครับคนเหล่านี้มีสัญลักษณ์ไหนอยู่บริเวณไหนเราตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่มีโอกาสที่จะมีบ้านมีที่ดินนะครับมีอสังหาริมทรัพย์ที่มากขึ้นนะครับเขาจะมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเกิดขึ้นบนเนินสุขนะครับ และที่สำคัญเนินสุขจะต้องสมบูรณ์นะครับเนินสุขจะไม่แฟบแบนนะครับมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ผมเน้นย้ำว่าเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับบ่งบอกถึงแปลงที่ดินบ่งบอกถึงลักษณะของตึกหรือบ้านอาคารนะครับและเกิดขึ้นบนเนินสุขนะครับเนินสุขเนี่ยเป็นเนินของครอบครัวนะครับเป็นเนินของความรักนะครับเขาจะได้อสังหาริมทรัพย์เหล่านี้มานะครับหนึ่งจะเป็นจากทางครอบครัวของตัวเองนะครับหรือครอบครัวของคนรักหรือเขาจะได้มาจากคนรักนะครับคนรักจะเมตตานะครับคนรักจะ อุปถัมภ์คนรักจะรักนะครับ อย่าผมเน้นย้ำนะครับว่าเนินสุขต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับและมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเขาถึงจะร่ำรวยมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ